พอแล้วพอ เนี่ยพยุงเรือ
สำหรับที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นความลำบาก ของภิกษุและสามเณรที่ต้องทยอย เก็บลูกหีบศพ ซึ่งทางวัดตอนนี้ได้รับบริจาค แล้วก็ทยอยใช้พร้อมทั้งแจกจ่ายแก่บรรดาวัดใกล้เคียง แต่ว่าตอนนี้ระดับน้ำสูงขึ้น ก็เป็นภาระที่ภิกษุและสามเณรเล็งเห็น ว่าจะเกิดความเสียหาย ต่อทรัพย์สมบัติ ของวัด ซึ่งลูกหีบศพนี้ก็จัดว่าเป็นสมบัติของวัดอีกหนึ่งอีกประเภทหนึ่ง ที่ภิกษุและสามเณรจะต้องช่วยกันดูแลและรักษาไว้ จึงต้องทำการเคลื่อนย้ายขนถ่ายจากโรงเก็บ ก็คือสถานที่เก็บหีบนั้นมาไว้ยังสถานที่ที่ปลอดภัยก็คือกุฏิ ที่ทำการดีดแล้วในตอนนี้ ซึ่งนี่ก็เป็นกุฏิช่างทางที่ทางวัดการดำเนินการดีดไว้ แต่ถ้าจะมองดูระดับน้ำแล้วก็ใกล้เคียงเสียเหลือเกิน เนื่องจากว่าระดับน้ำในปีนี้ มีจำนวนมากเป็นกรณีพิเศษ นะเรียกว่ามีมากเสียเหลือเกินในปีนี้ นะซึ่งท่านจะเห็นว่าระดับน้ำ ก็ใกล้เคียงแล้ว กับคานกุฏิชั้นล่าง หลังใหม่ ที่ดำเนินการสร้างอยู่ในขณะนี้นะ และเรือลำนี้ที่ญาติโยมเห็นก็ได้รับการสนับสนุนจาก FM 99.5 สถานีวิทยุจราจร เพื่อสังคมสายด่วน 1255 ได้นำมาบริจาคไว้ณวัดสีกุก นะได้นำมาบริจาคยังวัดสีกุกแห่งนี้จำนวน2ลำ แต่วัดบ้านแดงขอไป1ลำเพื่อไปใช้ในการบิณฑบาต ของภิกษุสามเณรวัดบ้านแดงอยู่ในเขตตำบลเดียวกัน ทางวัดก็ได้แบ่งปันให้ไป ทางวัดได้แบ่งให้ไปทำให้เหลือลำเดียวเช่นกัน ดังนั้นโยมเมื่อเห็นแล้วก็ขอเชิญร่วมบริจาคเรือ ลักษณะแบบนี้ได้วัดที่วัดสีกุกทางวัดสีกุกต้องการอีก1ลำในการบิณฑบาต ลูกหีบศพนั้นลูก9ลูกนะ19ใบด้วยกัน ตอนนี้ลำเลียงมาแล้วนะลำเลียงมาแล้วถึง
8 8 6 7 8 9
11 ใบ เรียนมาถึง11ใบ
4 4 6 8 4 3 2 11 ใบ
ซึ่งก็ต้องลำเลียงมาให้หมดทั้งสิ้น19ใบด้วยกันนะ เพื่อไว้ใช้เป็นสาธารณประโยชน์ สรีระล่างของวายชนซึ่งก็จัดว่ามีความจำเป็น นะที่จะต้องใช้ทุกงานไป แต่ในตอนนี้อยู่ในสภาวะ ประสบอุทกภัยก็ต้องดำเนินการในการเก็บดูแลรักษาศาสนสมบัติอันนี้ นะเอาไว้ก่อนให้เป็นประโยชน์ราคราวจำเป็น วัดสีกุกก็กำลังดำเนินการในการก่อสร้าง จะเห็นได้ว่า สิ่งของต่างที่เก็บอยู่ในขณะนี้ไม่ค่อยเป็นที่เรียบร้อยนัก ก็เนื่องจากว่าหลายสิ่งหลายอย่างต้องเก็บหนีน้ำขึ้นมาไว้ข้างบนนี้ก่อน ปีหน้าน้ำลงแล้วก็คงจะประมาณเดือนธันวา ธันวากลางเดือนหรือต้นเดือน ปริมาณน้ำจึงจะลด นะเพราะทุกปีจะเป็นเช่นนั้น จึงจะทำการดำเนินการก่อสร้าง ก่ออิฐฉาบปูนกั้นเป็นห้อง กุฏิให้อยู่ แก่ภิกษุสามเณรต่อไป ซึ่ง การจัดสร้างในครั้งนี้นะทางวัดก็ จัดเจ้าภาพในการสร้างกั้นห้องละ 50,000 บาท นะห้องละ 50,000 บาททั้งนั้นฉะนั้นญาติโยมไทย มีความปรารถนาจะสร้างที่อยู่อาศัยให้แก่ภิกษุสงฆ์องค์สามเณร เป็นการสร้างรากฐานบุญบารมีสร้างราศีให้แก่ตัว ได้มีวิมานทองรองรับ เมื่อสิ้นชีวิตดับสายไปแล้ว ก็มีที่อยู่ที่สวยสดงดงามเพราะด้วยอานิสงส์แห่งการที่พักอาศัยถวายแด่ภิกษุสงฆ์องค์สามเณรผู้มีศีล ไว้ในพระศาสนา ก็ติดต่อได้ที่วัดสีกุกห้องละ 50,000 บาท ห้องละ 50,000 บาทนะก็ขอประชาสัมพันธ์บอกกล่าวแก่ญาติโยมได้รับทราบ โดยทั่วกันนะ